วันนี้ผมจะมาเล่นแมปกวางซูมิเตอร์
ครับดีแล้วอย่าไปทำรถ
โอเค อันนี้ผมจะมา เล่นอันนี้นะกวางซูมิเตอร์ของจริงนะเดี๋ยวเป็นของขนาดกลางๆนะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู ดอดคุณ มาแล้วนี่กวางซูลิเตอร์สวัสดีครับพวกคุณ เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนเติมพลัง เอากันนั้นลงน้ำแล้วมาเดี๋ยวผมจะกดเริ่มแบบไปเลย ปัง อันนี้รอนานหน่อยนะครับ ให้ทุกคนตั้งใจรอนะครับ ใจแล้วครับ อันนี้ผมซื้อมาตั้งนานแล้วครับ เดี๋ยวผมดูแบบตอนนี้นะโคตรสูงจริงผมไม่ได้พูดเล่นนะครับเดี๋ยว ที่ผมยืนนะ อุ้ยนี่โคตรไกล เนี่ยโคตรไกล ผมสามารถ มันไม่มีคำลับเกี่ยวกับตำรวจในห้องตำรวจอยู่ มีของอย่างหนึ่งที่หนูชอบเก็บตลอดทุกวันเลย ให้เอาไปปีนที่ตึกของ ให้เราค่อยๆ เราค่อยๆขี่เราขึ้นไปในนี้ ทุกคนจะเห็นอย่างหนึ่งอย่าง อันนี้ครับ ระเบิดนะ ผมจะให้ดูระเบิดก่อน ระเบิดนะครับ ลอยอย่างสูง ก็มีปืนเหมือนกันอยู่แถวนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปหา ผมขึ้นมายังยืดก่อน พี่คานเร็วอยู่ตรงเครื่องบินนะครับ เราเดินปกติอะ ใครๆเคยดูก็บอกผมนะครับ ในเกมโทรศัพท์ก็มีนะไม่ใช่มีแต่เกมในคอมนะ ยีดเท่นี่โคตรเท่ไหมทุกคนดู เดี๋ยวผมจะพาไป ดูอย่างหนึ่งที่ผมนั้นฆ่าไอ้กวางตัวนี้ในแมปจริงฆ่าได้นะ อันนี้ผมฆ่าได้นะ ผมฆ่าได้เพราะว่าผมมีพลังไงล่ะ อย่าบอกว่าตายแล้ว easy อยากให้มันเร็วก็ ให้มันเร็วสุดก็พุ่งไปเลยครับ แต่ผมจะไปฆ่าด็อกซี่กันนะ ผมเดินเล่นตั้งนานแล้วครับ ด็อกกี้ เอาผมไปหาปืนก่อน เขาบอกว่ามีแมปปริศนามั้งตรงนี้บอกว่ามีครับมีอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ กดด้วยกันเราก็ต้องลอยไปบอกว่ามีแบบแปลงร่างขนมปังไหม บอกว่ามีครับเนี่ยมีจริงเห็นไหม เห็นไหมคน เอ๊ะมันอยู่ตรงนี้ครับ เราแปลงร่างเป็นตัว เก่าก่อน เพ แปลงร่าง เป็นใครวะ แปลงร่างตึง ขนมปัง ฮะ <laughs> What คืออะไรวะเนี่ย แปลงร่างเป็นขนมปัง ขันตาผมเอาแปลงร่างคน ในเกมของในคอมเขาจะแปลงร่างกลับไม่ได้ ก็ต้องตายอย่างเดียวถึงจะแปลงร่างกลับแต่เนี่ยแปลงร่างกลับเลย นี่มีหุ่นยนต์ด้วย ไม่ใช่มีหุ่นยนต์ มาแล้ว ผีบ้า โย ว่าเกิน ว่าเกินไป